จ๊ะ นงผณี ตอกกลับทนายดังหลังสูญหกสิบล้าน เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเมื่อนักร้องสาวจ๊ะ นงผณี มหาดไทย เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการดังว่าสูญเงินไปกว่า ยี่สิบ ล้าน จากกรณี Forex ทรี ดี ซึ่งเธอนับเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ไม่ได้รับการเยียวยาแต่อย่างใด อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังเคยถูกคนไว้ใจหลอกมาแล้ว และสูญไปเยอะพอสมควร ภายหลังเมื่อไม่นานมานี้ พิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง โพสต์คลิปวิดีโอ ซึ่งมีตอนหนึ่งพิมรี่พายแซวถึงเรื่องข่าว จ๊ะโดนหลอก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน โดนหลอกตลอดไป สภาพหน้ายังไม่ฉลาดอยู่เลย แต่คำตอบจากจ๊ะพีคกว่า เพราะตอบกลับพิมรี่พายไปว่า ไม่ใช่ ยี่สิบ ล้านจ้ะ หกสิบ ค่ะ สองรอบค่ะ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้ เพราะว่าโดนหลอกเป็นเงินสด หลังจากเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ทนายชื่อดังอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็ได้โพสต์ข้อความในเพจทนายคลายทุกข์ ถึงประเด็นนี้ว่าสรรพากรน่าจะเข้าไปตรวจสอบ เผื่อจะได้เอาเงินมาใช้จ่ายสำหรับประชาชน งานนี้สาวจ๊ะ นงผณีฟาดกลับทันที โดยได้แชร์ข้อความของทนายเดชา พร้อมข้อความว่างงกับทนาย สงสัยไม่ได้ตามชีวิตจ๊ะจริง ก็บอกอยู่ว่าทำงาน ใช้ภาระอยู่จ้า ทำทุกวันเลย ส่วนสรรพากรจ่ายทุกปีจ้า และอีกหนึ่งโพสต์ เป็นภาพหลังจากการทำงานพร้อมเผยว่า ทำงานจนเบ้าตาดำ เพื่อเอาตังมาใช้ภาระที่โดนโกงไป คุณทนายกลับมาถามว่าจ๊ะเอาตังมาจากไหน จ๊ะเป็นผู้เสียหายค่ะ ไม่ใช่เป็นคนโกง พร้อมตั้งคำถามกลับว่า ตั้งแต่เป็นทนาย ใครทุกข์ใครได้บ้าง ส่วนเรื่องราวของ Forex ทรี ดี ตอนนี้ก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไป